สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ อูวันชัยเพชรบุรีครับ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับเจ้า สิบ ล้อเตี้ย ฮีโน่วิกเตอร์ เอฟ จี แปด เจ จาก หก ล้อใหญ่ครับ ดุม สิบ น็อตเบรกแห้งนะ แปลงเป็น ช่วงล่าง แปด น็อต หน้าหลัง Full Air Brake ทั้งคันเลยครับ ผลงานจากอวนชัยเพชรบุรี แปลงช่วงล่างจากช่างน้อยสิบล้อซิ่งครับ ผมว่าน่าจะคันแรกๆนะฮะในเมืองไทยที่ว่าเอาวิกเตอร์ตัวแท้เนี่ยนะมาแปลงช่วงล่างเป็นแปดน็อตนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็วิ่งงานไม่หนักนะครับ เป็นงานโต๊ะจีน อ่าเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนครับ คันนี้ก็จะเป็นสี่ล้อเล็ก อ่าหรือเรียกอีกอย่างว่าอ่าสี่ล้อจัมโบ้นะครับ อ่าในพิกัด F นะ Isuzu F เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็จะเป็น รถบรรทุกสี่ล้อจัมโบ้นะครับ ไซส์นี้เนี่ยรถแบบนี้เนี่ยก็สามารถเข้าเมืองได้โดยที่ไม่ติดเวลาก็เหมือนพวกกระบะนั่นแหละครับนะเพราะว่ามีสี่ล้อแล้วก็ใช้แบบพวกเขาเรียกว่าอะไรป้าย ป้ายกระบะบรรทุกนะครับ ก็แบบป้ายเขียวประมาณนั้นเนาะตัวอักษรเขียวพื้นหลังขาว อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง สี่ เจ เจ หนึ่ง อี สาม เอ็น อ่าพิกัดแรงม้าก็หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าครับ ซีซี ก็ อ่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะ อ่าตัวนี้ก็ระบบไฟทั้งหมดก็เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์แบบรถบรรทุกเลย กระบะเนี่ยความยาวนะประมาณสามเมตรสิบกว่าๆนะครับ ความกว้างก็ เมตรแปดสิบอ่าประมาณนี้ครับ สีเนี่ยต้องบอกว่าสีสวยมากเลยครับ มันจะเป็นสีโทนนี้ เนี่ย แล้วก็พ่นกากเพชรด้วยนะครับ ตอนนี้นี่ก็เป็นช่วงเวลาเย็นเนี่ยเห็นไหมแสงมันสาด สีบนตัวรถนะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนะ ดูเอาครับ ก็แผงข้างเนี่ย อันล่างนะ มันจะเป็นแผงข้างมีเนียม แล้วก็ตัวรั้วเนี่ยก็จะเป็นรั้วแป๊บน้ำเลดนะครับ ประมาณนี้เลย อ๋อ สวยมาก สวยจริงๆนะ เสาหน้าเสาหลังเลี่ยมตกแต่งสไตล์อวนชัยนะครับ จัดเต็มเลยฮะ สวยงามจริงนะ แต่งเต็มสไตล์อูประมาณนี้เลย ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี แบบกลมนะครับนะ นี่ ข้างท้ายเลี่ยมเลสสไตล์ทรงสไตล์แบบรถใหญ่เลย ข้างในก็เนี่ย แผงข้างหน้าก็เป็นเลสนะครับ แผงข้างมีเนียมพื้นเลส อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีมี อ่ารั้วเลสปิดฝาท้ายด้วยครับ ทรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบพวกรถวิ่งน้ำพร้าวหรือเปล่านะ นี่ครับส่วนยาง ยางกับล้อฮะ อันนี้ก็จะเป็นไฟเดิมโรงงานเลยเนาะ เป็นของเดิมติดโรงงานมาเลย ติดป้ายแดงมาเลยอันนี้ ก็จะเป็นยางบรรทุกนะครับ ยางบิดโตดูโรวิส อาร์ หกสองสี่ ไซส์ยางก็จะเป็นไซส์ อืม นี่สองสองห้าทับเจ็ดสิบห้าขอบสิบห้าสี่นะสิบห้าสี่ อ่า หน้าหลังเหมือนกันครับผม ถ้า เอ็น แอล อาร์ เนี่ยมันก็จะมีกันโคลงหน้ามาให้ด้วย กันโคลงหน้าพร้อมโช้คกันสะบัดนะครับ เนี่ย นี่คือเจ้าโช้คกันสะบัดประมาณนี้เลย นี่ท่อเทอร์ไอเซียนะครับ ท่อตัว S นะ นี่ ตรง เพลาหลังนะฮะก็จะมีโช้คอยู่สองคู่นะครับ อันนี้เนี่ยคือโช้คเดิม standard จากโรงงาน อ่า นี่คือโช้คเดิมนะครับแหนบก็เป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะมี โช้คเพิ่มมาอีกหนึ่งคู่นะครับ นี่โช้คแดงโช้คแดง นี่คือโช้คที่ว่าเพิ่มเติมมาใหม่นะฮะ ประมาณนี้เลย อ่า สวยๆครับ ข้างหน้าก็กันชนยื่น ชุบนะฮะประมาณนี้เลยชุบโครเมียม นี่กระจังหน้าตัวนี้นะ นี่เห็นเขาว่า ปีหน้านะฮะโฉมใหม่จะเข้าไทยไม่มั่นใจนะครับว่าจริงไหมนะ แต่ว่าโฉมใหม่ออกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครตามข่าวหรือหรือว่าเล่น Facebook อยู่เนี่ยแล้วก็อยู่ในวงการรถบรรทุกนะครับน่าจะเห็นข่าวอยู่บ้างเนาะว่าตัวใหม่ออกมาแล้ว รอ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 ทรงนี้ อ่าต่อมาก็ดูพี่ใหญ่นะฮะ ฮีโน่วิกเตอร์เดี๋ยวต้องบอกใหม่ฮีโน่ ซีรีส์ห้าร้อยวิกเตอร์ เอฟ จี แปด เจ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่า ของเดิมมันเนี่ย แบบเดิมโรงงานเลยนะมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นหกล้อใหญ่นะครับหกล้อใหญ่นะหกล้อใหญ่ช่วงล่างสิบน็อตยางก็จะเป็นถ้าโรงงานมันเนี่ยมันจะเป็นไซส์ สิบเอ็ด อาร์ ประมาณนั้นนะครับ สิบเอ็ด อาร์ ขอบ ยี่สิบสองจุดห้า ขอบ ยี่สิบสองครึ่งนะ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนช่วงล่างใหม่เลยครับยก ชุดเลยนะ นะก็จะเป็นนี่ฮะ ดุมแปดน็อตครับดุมแปดน็อตอันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นของเอ่อซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับเป็นพวกซีรีส์เจ็ดร้อยพวกแท่นเตี้ยนะฮะประมาณนั้นนะที่ว่าเป็นสิบสองล้อแคะ ยางนะฮะที่เขาใช้ก็จะเป็นไซส์สองสี่ห้า สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบขอบ สิบเก้าจุดห้า ครับ ล้อมิเนียมครับผมล้อมิเนียมดุมแปดน็อตแล้วก็ full air brake ด้วย เครื่องก็จะเป็น เจ ศูนย์ แปด อี ขีด ดับเบิลยู เจ นะฮะ ดับเบิลยู เจ เนี่ยมันจะเป็นรหัสของเครื่อง Victor สองสี่ นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสองหกเนี่ยมันก็อีกรหัสหนึ่ง ดับเบิลยู เอช นะ อ่า ประมาณนี้ช่วงยาวมากครับกระบะนะ วัดความยาวนะจากตรงเนี้ย นะตรงหลังเก๋งเนี่ยหน้ากระบะสุดเนี่ยไปท้ายสุดเลยนะครับก็แปดเมตรเลยนะ แล้วก็วัดจาก นะตรงหน้ากระบะไปหน้าสุดเลยสิบเมตรนะฮะความยาวสิบเมตรความยาวขนาดนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะครับขนส่งเนี่ยเขาต้อง มีการให้แบบว่าไปเทสวงเลี้ยวด้วยนะครับอ่าตรงนี้เลยนะเออต้องมีการ เทสวงเลี้ยวด้วยครับถ้าเป็นสิบล้อแคะเนี่ยที่ว่าแปลงมานะประมาณนี้ อ่า ก็ข้างล่างก็จะเป็นแผงข้างมีเนียมนะฮะแผงข้างมีเนียมแล้วก็แผงหน้าเป็นเลส แล้วก็ส่วนรั้วเนี่ยรั้วก็เป็นรั้วแป๊บน้ำสแตนเลส นี่ประมาณนี้เลยฮะ สวยๆเลยนะ รถวิ่งงานโต๊ะจีนครับ โต๊ะจีนนะรู้สึกว่าจะอยู่ทางชุมพรนะถ้าจำไม่ผิดชุมพรหรือว่าประจวบนี่แหละ ช่วงล่างเดี๋ยวค่อยดู อ่าเผื่อใครยังไม่ดูคลิปช่วงล่างนะฮะที่ว่าเราถ่ายไปเมื่อประมาณหลายเดือนที่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวค่อยดูกัน ความกว้างนะฮะความกว้างก็สองเมตรห้าสิบ เท่ากับรถใหญ่เลยนะครับ สัดส่วนเนี่ยดีมากเลยนะ ทรงดีมากเลยครับโคตรหล่อหล่อจริงๆเลยนะหล่อจริงๆจังๆเลยคันนี้เนี่ย อ่า โอ้โห อ่าประมาณนี้ ก็จะมีแก๊ปหน้าด้วยนะครับ เอ่อแก๊ปบังแดดด้านหน้าเนาะเนี่ยครับ ตกแต่งตามสไตล์อู่วันชัยครับ กันชนทรงวันชัยครับประมาณนี้ ยื่นแบบสะใจมากอันใหญ่อันโตเลยฮะ นี่โคตรชอบครับแล้วก็จะมีแป๊บเหลี่ยมด้วยนะ นี่แป๊บเหลี่ยมสองชั้นนะฮะ เบ้าบันไดเลส นี่เป็นไง ครอบดุมลูกเบนซ์นะฮะ เอกลักษณ์อู่วันชัยเลยช่างใหญ่ก็พี่เบนซ์นะฮะ อ่ายางบีโตนอีโคเปียกระทะล้ออลูมิเนียมนะฮะ ประมาณนี้แหนบเดิมนะแหนบเดิมมาเลยนะครับแล้วก็ ชุดถังลมเบรกอันนี้ก็จะเป็น งานช่างเล็กบางแพนะครับ อ่าอันนี้ก็วาง จากอู่ช่างน้อยคูบัว มาดูแพท้ายกันบ้าง นี่ เบรกแห้งนะครับจากสองเพลาแปลงเป็นเพลาเดียวนะเพราะว่าคือเขาเน้นแบบใช้งานหลังถนนนะฮะงานหลังถนนงานโต๊ะจีนนะมันก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายมันก็ไม่ได้ลุยมาก นะครับ เน้นวิ่งทางยาวครับก็ เอาที่แบบเบาๆไว้ดีกว่านะฮะ ข้างหลังก็มีชกกันสับหนึ่งคู่นะแล้วก็เอาเส้นหลังอดีตนะเคยอยู่เส้นหน้าครับอย่างว่าแหละสองเพลามันก็จะแบบมีเพลากำลังสองตัวนะฮะประมาณนั้นนะแต่ว่าเขาแปลงใหม่ครับอันนี้ก็เลยเอาเพลาอันหน้าเนี่ยไว้หลังแล้วก็อันหลังไว้หน้านะครับสับกันประมาณนี้นะส่วนล้อหลังนะครับ ล้อหลังก็จะเป็นล้อมิเนียมนะ ล้อมิเนียมในเหล็กนะครับแล้วก็อืม ยางจะเป็นไซส์เดียวกับข้างหน้าเลยเนาะสองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบเก้าจุดห้า แล้วก็ครอบดุมลูกเบนซ์ประมาณนี้ แหนบ ประมาณนี้เลยนะคัสซีวิกเตอร์ ยาวๆเลยครับช่วงยาวมากนะ โคตรยาวเลยฮะ งานจากช่างน้อยคูบัว ทรงซึงคือแบบโอ้โหดีจริงๆอ่าประมาณนี้นะครับมีอะไรอีกน่าจะหมดแล้วเนาะประมาณเนี้ย นี่ฮะอวนชัย อวนชัยสวยครบจบที่เราศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง หกนะ อ่าฝากไว้ด้วยครับประมาณนี้นะ สำหรับคันนี้นะนี่สีเสือสวยมากครับ สีเขาเรียกว่าอะไรสีเขียวมิ้นนะเขียวมิ้นเอ่อเขียวมิ้นกากเพชรเอ้ยกากลุงดิ เออกากเพชรกากเพชรไม่ใช่กากลุงอันนี้เป็นกากเพชรนะครับนะ นี่ สไตล์อวนชัยสวยงามจริงๆเลยอ่ะโอ้โห ใจละลายเลยครับรอมานานมาก สุดท้ายได้เจอแล้วนะ รถจากทีมงานนี่เลยครับ สมบูรณ์บริการอ่า โต๊ะจีนทีมงานนี้นะฮะรถวิ่งโต๊ะจีน สุดจัดๆนี่คือตำนานนะฮะตำนานแห่งวงการสิบล้อแคะอีกคันหนึ่ง อีกเก้าหนึ่งบ้านเรานะครับ เอาวิกเตอร์แท้มาแปลง เตี้ยนะมาแปลงสิบล้อเตี้ยโอเค ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็สนใจนะครับงานต่อรถบรรทุกนะครับ ต่อกระบะคอกกระบะดั้มเกษตรนะครับพื้นลงพื้นเรียบรถวงวัวนะ ก็ที่นี่เลยฮะอวนชัยเพชรบุรีติดต่อได้ตามนี้เลยตามในเพจนี้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ